สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้กับผมพ่อยอดวอน 99 ก็จะเล่านิทานเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนที่ 2 ตอนพ่อขุนช้างขุนแผน คลิปที่ 4 ให้ทุกคนได้ฟัง และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย รับฟังได้เลยนะครับ โอ้ว่าพลายแก้วของแม่เอ๋ย เกิดมาไม่เคยจะนอนป่า ตกยากกลากลำกับมารดา กำผ้าเพื่อนแม่ไม่ปราณี ได้ยินนกยูงทองร้องในไพร เหมือนเสียงตาคุณไกรที่เป็นผี พ่อคุณช่วยรักษาในราตรี อย่าให้สัตว์เสือหมีมากล้ำกลาย อยู่บ้านห้างยามดึกนางนึกพลั่น ให้วันวันกลัวไพรใจคอหาย เอาชายผ้ามาผูกเอวลูกชาย จะตกต้นไม่ตายไม่ไว้ใจ อีกชายหนึ่งกวัดรัดมั่นคง ผูกลงกับกิ่งต้นไม้ใหญ่ ไม่มีผ้าผูกเปลจะเหกวย ค่อยเอามือลูบไล่ให้ลูกนอน พลายแก้วก็เฝ้าแต่โสกี ดังชีวีจะขาดสักร้อยท่อน คิดถึงพ่อขุนไกรให้รุ่มร้อน อาวรณ์บ่นไปไม่สมประดี ผุดลุกผุดนั่งไม่ตั้งตัว เกาหัวหน้าบู้ยู่ยี่ มดแดงมดคันมันสิ้นดี ยุงลิ้นบินหวีอยู่นี่แน่ ลูกหาวนอนจะนอนก็ไม่ได้ คันก้นพ่นใจทีเดียวแม่ เอ็นดูลูกด้วยมาช่วยแล มดลังแกกัดฆ่าสักห้าตัว พ่อตายไม่ได้อยู่เรือนเย่า ไอ้พวกเรากรมการมันล้อมทั่ว ลูกตามแม่มาก็น่ากลัว ลอดลั่วมาได้ใช่พอดี จะหลับจะนอนก็ไม่ได้ ยุงลิ้นบินไต่อยู่หวีหวี มดขบแม่ตบให้ฉันที แต่พอรุ่งพรุ่งนี้จะหนีไป ทองประสีได้ยินเจ้าพลายว่า แสนสงสารลูกยาน้ำตาไหล ลูกเอ๋ยมีกรรมทำอย่างไร แม่ไล่มดแล้วแก้แม่อา ทั้งสองเหนื่อยอ่อนก็นอนไป อยู่บนต้นไม้ใส่สาขา พากันหลับไปมิได้ช้า ตลอดในเพลาราตรี คันรุ่งเช้าเวียงวังคลังมา ตำรวจที่มาแต่กรุงศรี กับกรมการสุพรรณบุรี เข้าบ้านทองประศรีในทันใด ไล่จับโคกระบือช้างม้า ฝูงข้าชายหญิงวิ่งขวักไขว่ ลูกอ่อนเฒ่าแก่แซ่เซ้งไป ตกใจไม่เป็นสมปดี ไอ้ผีเผื่อนต้นเรือนมาเขียนถาม มันจึงบอกออกความว่านายหนี เงินทองของเข้าบันไดมี จึงให้ทำบัญชีทั้งข้างคน แล้วขึ้นบนเรือนท่านขุนไกร เรียบได้เครื่องเรือนเกลื่อนกล่น พนักงานของใครไม่ให้ปน มาขนมานอกซานทำบัญชี หอกดาบกระบี่คว่ำขันน้ำถม แพรพรมสักหลาดกำมะหยี่ ทองขาวทองเหลืองเครื่องดีๆ ถ้วยชามตามมีจดหมายไว้ เงินตรา 5,000 นั่นใส่กลัก สอดใส่ด้ายถักตีตราใหญ่ กำปั่นเครื่องเงินทองทั้งสองใบ ลั่นกุญแจขนไปประทุกสร้าง หูกฝ้ายด้ายไหมใส่เกวียนลาก ครกสากใส่แพรทั้งโอ่งอ่าง ขนมาตรวจตราที่ศาลากลาง สำเร็จแล้วก็วางขึ้นช้างไป คืนหนึ่งถึงศรีอยุธยา เข้ามากราบเรียนท่านผู้ใหญ่ ส่งของที่ริบตราขุนไกร เข้าไว้ในคลังดังบัญชี ครั้นรุ่งกระจ่างสว่างแล้ว จะกล่าวถึงพลายแก้วกับทองประศรี นางจะพาลูกไปกาญจนบุรี ก็รีบรี่ลงจากต้นไม้พลัน มือกระเดือดกระบุงและจูงลูก จิตผูกเกรงไพรให้นึกพลัน เดินเลียบสายละเมาะเสาะสำคัญ ด้นดั้นลัดป่าพระนาลี เห็นลูกมะละกอสมอไข่ ตกดาดลาดไปอยู่กับที่ พลายแก้วเห็นแล้วก็ยินดี ชี้บอกทองประสีไปทันใด นวลแน่แม่เอ๋ยลูกไม่ป่า แม่ไปเก็บเอามาเถิดข้าไหว้ ลูกอยากนักจะกินให้สิ้นใบ แม่ก็เก็บส่งให้มิได้ช้า ขั้นถึงหนองน้ำหยุดอาศัย ค่อยสบายคลายใจขึ้นนักหนา เอาข้าวเย็นที่เหลือเมื่อค่ำมา คดใส่ห่อผ้าให้ลูกกิน พลายแก้วกินแล้วเอาเข้าเคี้ยว แห้งเหนียวพ้นใจร้องไห้ดิ้น แกงอยู่ไหนแม่ขาขอทาลิ้น เข้าติดคอตาปิ้นไม่กินแล้ว ทองประสีฟังว่าน้ำตาไหล จะเอาแกงที่ไหนพ่อพลายแก้ว วิ่งหนีเขามาแต่แบ้วแบวแววแววเหลือเหมือนจะเหลือแต่เนื้อปลา พลายแก้วว่าข้าวเย็นกับปลาแห้งเรี่ยวแรงมันจะมีหรือแม่ขา ไม่ได้แกงก็แบ่งแต่ปลาล่าละลายน้ำให้ข้าจงไวๆทองประสีกอดลูกเข้าโศกา แม่ไม่รู้จะเอามาแต่ที่ไหน ลูกเอ๋ยตกลำบากยากไร้จนใจสิ้นคิดของมารดา แล้วว่าแล้วก็พากันคลาไคลตามทางวางไม่ในภัยพฤกษา เห็นลูกร้อนแดดนั่นแผดกล้า เอาผ้าคลุมหัวให้ลูกชาย พลายแก้วเดินหลังลังเอวแม่ห่อแห่หน้านิ้วและหิวหาย ร้อนเท่าเจ้าเดินเหยียบกรวดทราย เจ้าพลายเหนื่อยอ่อนวันมารดา แม่ขาสุดปัญญาของลูกนี่เหลือที่จะล่าเหนื่อยเลื่อยนักหนา คอแห้งคล่องแคล่งแข็งใจมา แม่เดินช้าช้าไปอย่าให้เร็ว ลูกก้าวยาวยาวนักก็จักล่ม เก็บระบมตีนแตกจนแหลกเหลว แผ่นดินร้อนเหลือดักเหลือใจดังไฟเปลว แม่ก็อุ้มใส่สะเอวต้องแต่งมา เหนื่อยนักยักให้ขึ้นขี่หลัง เอากระบุงถือบังไปข้างหน้า ขั้นเหนื่อยเข้าก็เอาขึ้นบนบ่า มือหนึ่งจับขาลูกยาไว้ เท่านางพลุพลอง ค่อยย่องเดิน ขั้นเมินสะดุด เหเซถลาย ลูกพลัด จากบ่าผวาไป ล่มกิ้งอยู่ในพระนาลี เจ้าพลายลุกขึ้น ยังมืนหน้า ร้องว่าลูกแทบจะเป็นผี เก็บขัดแข้งขา ข้าทั้งสิ้นที ที่นี่แม่ขาอย่าอุ้มเลย แม่ลูกไปถึงบ้าน กาญจนบุรี ทองประสีบอกลูกว่าพ่อเอ๋ย ในเมืองนี้มีคนที่คุ้นเคย แล้วเดินเลย ไต่ถามเนื้อความไป ด้วยผัว เคยบอกเล่าว่าแต่ก่อน ว่าญาติมีที่ดอน เขาชนไก่ ขั้นไปพบ พวกพ้องของขุนไกล เขาก็ทำเรือนให้มิได้ช้า นางคล้อยทำมาหากิน เงินทองทรัพย์สินค่อยเก็บหา ช่วยคนบ่าวไพร่ทำไร่นา ซื้อที่ทาง สร้างม้าและวัวควาย มีคนนับหน้าถือตา ทรัพย์สินได้มาด้วยค้าขาย ค่อยตั้งตัวทำกินเป็นถิ่นสบาย กับลูกชาย อยู่กับลูกชายมาหลายปี ที่นี่จะกล่าวถึงนายจันสอน กล้าหาญมาแต่ก่อนดังราชสีห์ อาจองค์คงกระพันชาตรี เคหาอยู่ที่บ้านโป่งแดง เพื่อนชำนิชำนาญในการปล้น ลุกล่นโห่เฉาเกลียวกราวแย่ง เที่ยวตี เรือเหนือใต้ ได้พอแรง คบพวกเมืองกำแพง ไว้พร้อมกัน ตั้งกระพอกจอกจาน ชานกินเหล้า ไอ้ขโมยขั้นเมา ก็จ้าละหวั่น ฟันแทงกันเล่นไม่เว้นวัน ด้วยอยู่ยงคงกระพันไม่พลันพลึง ประจูปืนลูกใส่จุดไฟชุด ยิงกันอุตลุด อยู่เพิงผึง ถูกใครไม่เข้าเป่าทุกตึง ต่างกำเริบอื้ออึงคะนึงไป ครานั้นจันสอนผู้ใจกล้า ว่าอ้าย ขาวชาวหวา กูคิดได้ วันนี้กูจะไปตี ขุนศรีวิไล วันนี้จะไปตีขุนศรีวิชัย ที่บ้านรั่วใหญ่ในสุพรรณ มันเป็นพ่อของอ้ายขุนช้าง เมียมันชื่อนางเทพทองนั่น มั่งมีมากมายเป็นหลายพัน ไปช่วยกันขนมาสักห้าลำ เขาว่าบ่าวมากครันมันเศรษฐี แต่พวกเราเท่านี้เห็นพอปั้ม พวกไพร่ยินยอมลงพร้อมคำ ต่างแต่งตัวกำยำไม่ย่อท้อ บ้างถือหอกดาบปืนคาบหิน ขนงดินเต้าชนวนทวนช่อ เอาช้างมาเหวยเฮ้ยอย่ารอ อ้ายบ่าวสอได้ขอเกี่ยวมารับ นายจันสอนขึ้นช้างฟังห้อยโหน เพื่อนเอาไปหอกโยนเข้าตำสับ ตำก้นลนส่งขึ้นสับไปครับ ใส่ช้างหยับหยับแล้ววางมา ขั้นมาถึงชายไพรใกล้สุวรรณ ปลงช้างรวมกันอยู่ในป่า นายจันสอนปลูกศาลขึ้นเพียงตา เอาผ้าขาวลาดดาดเพดาน ต่างคนเอาประเกียรติและมงคล หอกดาบของตนขึ้นบนศาล เล่าเข้าบัดพลีพลีกราน ข้าวหวานธูปเทียนสว่างตา ตั้งไก่แกะจนจันน้ำมันหอม พวกขโมยห้อมล้อมอยู่พร้อมหน้า นายจันสอนตั้งนะโมขึ้นวันทา ชุมนุมเทวดาทั้งแปดทิศ พระอิศวร พระนารายณ์ และพระพรหม โคดม โยคี ฤๅษีสิทธิ์ ครูบาอาจารย์ชำนาญฤทธิ์ พระจันทร์ พระอาทิตย์ เรืองฤทธี อีกทั้งวิรุฬหก วิรุฬปัก กุเวยักษ์ ทัตตะทิศทั้งสี่ เทวดาเดินทาง นางธรณี ท้าวกรุงพลาลีขอทำการ อวมทรงมหาทรงทุกแหล่งล่า ปลุกขนายเขี้ยวงาที่บนศาล เมฆมืดหมอกคลุ้มกลุ้มดินดาน อมอานอาพัดซึ่งสุรา เสกแล้วให้กินคนละที ใจวับหูฉี่เนื้อหนังหนา ฤทธิ์เหล้าแล่นขยับจับสายตา ต่างตกแต่งกายาไว้ครบตัว เสื้อผ้าอาวุธประจำตน ผ้าประเกียรติมงคลเอาคาดหัว ล้วนยักษ์กลั้งจังกราดูน่ากลัว จันสอนไม่ชั่วนำหน้ามา ไอ้ขโมยเดินแซงทั้งสองข้าง เร่งท่านนายขับสร้างเร็วๆหวา ถึงบ้านรั่วรั่วใหญ่ในมิชา เอาขวนหมู่จูฝ่าประตูตึง ขาดยับทับพังดังเสียงโครม หัวเล่าเข้าโถมตีเรือนผึง ไอ้เสือเอาหวาปาปืนปึง อึงข้าหนึ่งชาวบ้านสะท้านกลัว เสียงดังเกลียวกราวเช้าฉา ตีเหล้าเข้ามาเป็นหัวหัว ชาวบ้านแตกตื่นยังมึนมัว จับตัวให้ได้คบไฟโพลง บัดนี้ก็จะขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ได้พบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ